สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ ยู เค ไม่ต้องตกใจนะคะดิฉันไม่ใช่แขกที่ไหนนะคะดิฉันหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวกับครีมนวดไว้ค่ะแล้วก็เลยจะมาแสดงอะไรนะดาจะพาเพื่อนๆมาทำไอ้นี่ค่ะเนื้อให้มันนิ่มทำยังไงนะคะมาดูเห็นลายเส้นเส้นเนื้อไหมคะให้หั่นขวางนะคะเนี่ยดาหั่นขวางค่ะเพื่อนๆเห็นไหม วางมีดเฉียงๆนี่นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆวางเฉียงๆค่ะ ไม่ได้หั่นตรงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะดาวางมีดสไลด์สไลด์อะค่ะเนี่ย แล้วความหนาความอะไรก็แล้วแต่คุณแหละค่ะแต่ว่าอย่าหนามากแล้วก็อย่าบางมากเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันมันหายไปหมดเลยค่ะอันดับสองก็คือน้ำส้มสายชูค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยน้ำส้มสายชูไทยน้ำส้มสายชูอะไรก็แล้วแต่นะคะใส่ไปเลยค่ะ แต่ใช้น้ำส้มของที่อังกฤษนะคะเพราะว่ามันสะดวกที่นี่เนาะแล้วก็ขยำขยำเลยค่ะ ขยำเสร็จแล้วนะคะดาจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะห้านาทีทิ้งไว้ข้างนอกนี้อย่างเงี้ยค่ะ room temperature ค่ะครบห้านาทีแล้วนะคะเราจะมาล้างค่ะ ล้างให้น้ำส้มออกให้หมดเลยค่ะล้างจนแบบว่ารู้สึกเนื้อหายหมดคาวเลยนะคะทีนี้เราก็มาหมักกันเลยค่ะเพื่อนๆเกลือซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยค่ะพริกไทยค่ะขยำเลย ทีนี้ถ้าใครอยากจะเอาพวกเป็นถ้าเป็นเนื้อย่างอะไรก็จะใส่อะไรงาอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะหมักไว้อย่างนี้นะคะสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะเพื่อนๆน้ำมันงาค่ะน้ำมันงานะคะ ปิดงาน เฮ้ยทีนี้เพื่อนๆจะเอาไปทำราดหน้า อะไรก็แล้วแต่ย่างเยิ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จัดไปเลยค่ะเดี๋ยวบอกได้เลยว่ามันจะนุ่มจะไปผัดกะเพราหรือทำอะไรคะเนื้อมันจะนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆลองเอาไปหมักดูนะคะนุ่มจริงๆค่ะเพื่อนๆเนี่ย อืม นุ่มไม่พอมันเด้งมาถามดามิรัก It's not just soft, it's not, they've got bubbling
Mm.
firm, I mean.
Yeah.
But soft.
But easy to eat.